สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะณนี้ตอนนี้เนาะค่ะในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธมาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามกันเนาะในคลิปนี้ก็จะมีของอปอยเปตเนาะค่ะอปอยเปตเซียนชนะ แมวน้อยนำโชค นับเงินเนาะค่ะมีของนับเงินแล้วก็ของอเสรีเนาะกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดสำหรับก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งแนวทางเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งหาเซียนหลายๆเนาะกราบขอบพระคุณอปอยเปตเซียนชนะ แมวน้อยนำโชคอเสรีและก็นับเงินเนาะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับ FC ใหม่เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะแล้วก็สำหรับแนวทางตำลาวสายด่วนเนาะแอดบ่ได้ลงคลิปให้เมื่อวานนี่ มันมาค่ำๆสายๆมาช่วงบ่าย 3 4 โมงแอดเลยลงเป็นโพสต์แอดได้ลงเป็นโพสต์ภาพนิ่งแล้วก็คลิปสั้นเนาะต้องขออภัย FC หลายๆเด้อถ้าใครบ่เห็นเนาะเพราะว่า เห็นส่วนน้อยอีหลีล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าลงโพสต์ไปเนาะต้องขออภัยหลายๆสำหรับคนที่ตามแล้วบ่เห็นเนาะ <laughs> บางทีมันก็มาไวบางทีมันก็มาช้านี่คือช้าสุดแล้วเมื่อวานนี้เพราะว่ามันเทิงตำไทยตำลาวเนาะเมื่อวานอาจจะวุ่นวายกันแหน่สำหรับแนวทางที่ลงให้บ่เห็นกันเนาะสำหรับตำลาวสายด่วนเนาะต้องขออภัยหลายๆเนาะเอาไปต่อกับตัวเลขแนวทางกันนะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้อปอยเปตเจ้าพ่อสายเด่นเจ้าพ่อสายเด่นสายวิ่งสายรูดเด่นตัวเดียว เด่นที่ศูนย์มาอีกแล้วค่ะ เด่นตัวเดียวติดต่อต่อเนื่องกันเนาะรัฐบาลไทยเพิ่นก็เด่นเดินดีลาวพัฒนาเพิ่นก็เด่นเดินดีอ่ะสำหรับคลิปนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะของอปอยเปตใครที่รอคอยอยู่ใครที่รอคอยอยู่มาค่ะต่องวดต่องวดลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของอปอยเปตงวดนี้ให้เด่นหนึ่งค่ะ เด่นที่หนึ่งตัวเดียวสองตัวให้มาหางเดียวค่ะงวดนี้สองตัวหางเดียวที่17เนาะให้17แล้วก็เลขสามตัวให้สามหางมี117 217 517 เน้นทั้งหมดเลยเนาะ เด่นที่ 1 หางเดียว ตัวเดียว สองตัวให้ที่ 17 เน้นเน้น เม็ดเดียว ตัวเดียวคือกัน เอาแคปหน้าจอค่ะ มันมานค่ะ มันมานสำหรับไผสายวิ่งสายรูด รูดคือรอด เด่นมาตัวเดียว จัดไปค่ะ อ.ปอยเปต ละมาต่อของเซียนชนะค่ะ 1 ใน 3 ไม่หลุดเนาะ ยังมาให้เห็นอยู่สำหรับตัวเด่นเนาะ เด่นของเซียนชนะกับตัวเลขแนวทาง คืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ สองตัวอาจจะไม่เข้าเนาะ สองตัวยังบ่เข้า ไปต่อตามใหม่ค่ะ ไปต่อตามใหม่สำหรับแนวทางของเซียนชนะ กราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเซียนชนะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นบนล่างเนาะ ให้ 7 กับ 9 ค่ะ งวดนี้ 7 กับ 9 สองตัวให้ที่ 75 95 17 19 เน้นทั้งสี่หางเนาะ แล้วก็เลขสามตัวให้ที่หางเดียว ให้ที่ 957 ตัวเน้นเนาะค่ะ ให้หางเดียวคู่เดียว เด่นที่ 7 กับ 9 สองตัวให้ที่ 75 95 17 แล้วก็ 19 ค่ะ มาชนกันอยู่นี่ 17 17 จะมาแรงไหม ลองเบิ่งว่า แต่ที่แอดเห็นอยู่นี่ 17 มาแรงอยู่เนาะ ของ อ.ปอยเปตเซียนชนะ 17 จับคู่ชนกัน แต่ว่าเลขเด่นบ่ได้ชนกันเนาะ แคปหน้าจอ ของเซียนชนะ ต่อด้วยแมวน้อยนำโชคค่ะ ของแมวน้อยนำโชค ไปบ่ฮอด ไปบ่สุดเนาะ บ่สุด 88 ผู้ใดมักติดเบิ้ลไว้นี่ก็อาจจะหมานอยู่เนาะค่ะ ของแมวน้อยนำโชคก็เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ เด่นที่ 8 ให้ 82 85 87 ไปบ่ฮอด 88 เนาะ ไปต่อตามใหม่คือเก่าค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ แมวน้อยนำโชคต่องวด สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของแมวน้อยนำโชคเด่นที่ 0 กับ 7 ค่ะ สองตัวให้ที่ 01 02 07 17 27 แล้วก็ 47 ค่ะ เน้นที่ 17 47 02 แล้วก็ 07 ค่ะ สำหรับตัวเน้นเนาะ เลขสามตัวให้ที่ 802 84 47 ให้มาสองหางเนาะค่ะ เน้นทั้งสอง เด่นที่ 0 กับ 7 ค่ะ สองตัวเน้นที่ 17 47 02 04 07 เนาะ แล้วก็เลขสามตัว 802 847 ของแมวน้อยนำโชค ขอให้โชคโชคมันๆ รับทรัพย์ต่อเนื่องเนาะ สายเด่น สายวิ่ง สายรูด มาต่อที่นับเงินค่ะ ของนับเงินหลุดไปเนาะต้องขออภัย FC ตามต่อไปใหม่ค่ะ ตามต่อแนวทาง ต่อเนื่องต่องวด ของนับเงินสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่4กับ1ค่ะ เด่นที่4กับ1สองตัวให้ที่45 46 17 18เน้นที่46กับ18นะมี16พร้อมเนาะแอดลืม งวดนี้ให้45 46 17 18แล้วก็16ค่ะ เน้นที่46กับ18เด่นที่1กับ4เนาะแคปหน้าจอเนาะค่ะ17ชนกันสามแนวทางละสามแนวทางแล้ว1จะมาแรงเมื่อวันนี้1มาแรง ของอเซรีค่ะไม่เข้าเนาะของอเซรีหลุดไป ให้ลาวพัฒนาไปออกไทยพุ่นน่ะ5665มาตัวเก่าเนาะลาวพัฒนาไทยพัฒไทยรัฐบาลไทยเฮามา6556หงายท้องหงายหลังเลยเลขสัญจรมา จับจุดยากอยู่ มาต่อค่ะสำหรับของอเสรีลาวพัฒนาต่องวดเนาะค่ะ งวดวันพุธนี้สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของอเสรีให้เด่นที่3ค่ะ เด่นที่3ตัวเดียวสองตัวให้ที่34 43 38 83มางวดนี้กลับให้พร้อมเนาะมีไม่หลายหาง มีสองหางไปกลับเป็น4เนาะให้34แล้วก็43 38แล้วก็83ค่ะ เด่นที่3แคปหน้าจอกับอเสรีกับตัวเลขแนวทางเนาะอันนี้ก็ของนับเงินนะแคปหน้าจอเอานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณ FC ทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะที่ติดตามตัวเลขแนวทาง แล้วก็แนวทางของทุกๆเซียนที่ให้มานะคะกราบขอบพระคุณหลายๆในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ